สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและนโยบายกระทรวงศึกษาธิการใน สี่ ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้บูรณาการเนื้อหาสาระที่สอดคล้องภายใต้นโยบาย สี่ ด้าน กับการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้สอดคล้อง เชื่อมโยง การปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน ให้เป็นวิถีใหม่ในการปฏิบัติงานของบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม จึงเกิดจากการประเมินตนเอง ผลการติดตามและประเมินผลมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ผ่านมาใน สาม มาตรฐาน สิบสี่ ตัวบ่งชี้ ห้าสิบหก ประเด็นการพิจารณานำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และทบทวน ปรับปรุง พัฒนาการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานที่เป็นข้อกำหนด และแนวทางในการบริหารและการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การนำของว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม จึงได้นำผลการสังเคราะห์การดำเนินงานมากำหนดนโยบาย ทิศทางในการขับเคลื่อนคนและงาน โดยเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมเป็นฐานในการพัฒนา จึงได้สร้างพัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมที่ใช้ในการขับเคลื่อนที่ชื่อว่า Smart E-Office Smart E-Office คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาบูรณาการกับ Smart ที วี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคลากรและองค์การตามมาตรฐานที่ หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การบริหารจัดการที่ดี มีการนำองค์การที่ดี จัดกระบวนการ ขั้นตอน และการบริหาร และการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ พัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ สร้างกระบวนการพัฒนาคน พัฒนางาน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนาองค์การ ส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ เพื่อทำให้บุคลากร มีความรู้ มีความสามารถในการคิดเชิงระบบ สามารถรับรู้และปรับเปลี่ยนกรอบความคิด มีการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม สู่เป้าหมายความสำเร็จ มีการบริหารองค์การที่มุ่งสร้างบรรยากาศในการสร้างจิตสำนึก ให้บุคลากรเกิดการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาองค์การ เพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมาย โดยยึดหลักธรรมาภิบาล การกระจายอำนาจ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหาร และการจัดการศึกษาตามกรอบภารกิจ การกระจายอำนาจทั้ง สี่ ด้าน สอดคล้องกับมาตรฐานที่ สอง การบริหารและจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้แก่ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป โดยมีหลักการทำงานคือ ให้งานที่ทำของทุกๆคนในทุกๆวันเป็นงานปกติ แต่ต้องเชื่อมโยงงานและผลของงานให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายความสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรม กระบวนการสร้างงานเพื่อให้เกิด Smart E-Office มี ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นวิเคราะห์งานและวางแผนการทำงาน คือบุคลากรทุกคนในสำนักงานต้องศึกษา ค้นคว้า สรุปองค์ความรู้ ถอดบทเรียนที่ได้จากประสบการณ์การทำงานของตนเอง แล้วมาสรุปและเตรียมจัดทำข้อมูลการนำเสนอตามภารกิจงานของตนเองที่ได้รับมอบหมาย ขั้นที่ สอง การลงมือทำงาน คือเลือกวิธีการ รูปแบบ การลำดับขั้นตอน และการจัดทำข้อมูลนำเสนอผ่าน Smart E-Office เช่น เลือกรูปแบบว่าจะนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอ วิดีทัศน์ อินโฟกราฟิก PowerPoint Presentation โซเชียลมีเดีย โปสเตอร์ ใบปลิว ขั้นที่ สาม การประเมินผลการทำงาน ซึ่งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจ ตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษา ในการติดตามคัดเลือกผลงาน ประเมินผลการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของบุคลากรในแต่ละกลุ่มงานใน ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความสวยงาม ด้านการนำเสนอข้อมูลเป็นปัจจุบันและทันสมัย ด้านองค์ความรู้ ด้านการสื่อสารดีตรงประเด็น และด้านน่าติดตาม ขั้นที่ สี่ ขั้นการยกย่องเชิดชูให้ขวัญและกำลังใจ โดยการมอบเกียรติบัตรให้กับบุคลากร และกลุ่มงานที่มีผลงานที่ดีเด่นในแต่ละเดือน นอกจาก Smart E-Office แล้วยังมีระบบที่ใช้ในการบริหารจัดการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้แก่ ระบบสัญญาณเตือนภัยในสถานศึกษา โฟร์ เอส เทคโนโลยีดิจิทัล อัจฉริยะ ตู้อัจฉริยะ e-Market สปป.ศรีสะเกษเขต สาม Big Data SSK สาม การปักหมุดเยี่ยมบ้านของนักเรียน การปักหมุดแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น หรือโครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง ผลที่เกิดขึ้นจากการทำงานสะท้อนผลตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในมาตรฐานที่ สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้